วิธีการติดตั้ง Diyimg สำหรับรูปภาพสไลด์นะครับ อันนี้เป็นโค้ดเบื้องต้น เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง คลิกตามผมเลยนะครับ ตรงนี้เราจะเลือกอะไรใส่ ผมในที่นี้ผมเลือกใช้กระทู้ล่าสุดแล้วกัน ในลักษณะนี้เราจะเอารูปไปแสดงขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับเฟรมที่เราสร้างนะครับ เราไปปรับแต่งที่โค้ดที่ผมให้ไป ซึ่งเอามาจากบอร์ดจีนนะครับ ในที่นี้ผมเลือกกระทู้ใหม่แล้วกัน แล้วก็ให้มาโชว์บอร์ดไหนบ้างในแสดงกันรูปนะครับ เราก็เลือกเอาตามใจชอบ อันนี้ผมแสดงตัวอย่างคือบอร์ดทั้งหมด ตรงนี้เราจะมีการอัปโหลดรูปหรือไม่อัปโหลดรูป เราก็ทำการติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้แสดงเฉพาะที่เราอัปโหลดรูปเท่านั้น ตัวนี้ความยาวของชื่อ ผมใส่ไปแปดสิบแล้วกัน ของใบของสูงสุดเราไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่ามันไม่แสดงอยู่แล้ว ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ เรายืนยันได้เลย ตรงนี้คือมันบอกว่าให้ใส่ ไอ ดี โมดูล ผมไม่ได้ใส่นะครับ ผมใส่คำว่า test แล้วกัน ศูนย์หนึ่ง กดยืนยันครับ คราวนี้มันจะเป็นลักษณะการแสดงเป็นเฟรมแบบนี้นะครับ ในที่นี้ผมเตรียมโค้ดมาให้แล้ว เรา copy โค้ดตัวนี้ไปใส่ แก้ไขนะครับ ไปที่แก้ไข ไปที่ template module นะครับ แล้วก็วางโค้ดนี้ทับไปเลย อัปเดตครับ เห็นไหมฮะ มันก็แสดงสไลด์ แต่ในที่นี้เราใช้มันแคบเกินไปหน่อย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างโยนมาให้ดูนะครับ ว่ามันแสดงแบบไหน นี่นะฮะ เราก็ปรับแต่งก็คือการแก้ไข ปรับแต่งได้เลยนะครับ ขนาดตามใจชอบเลยนะครับ เราเฟรมเราใช้ขนาดเท่าไหร่เราก็ปรับแต่งตามใจชอบ การแสดงผลก็แสดงลักษณะแบบนี้ ก็จะดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบ